Hello Oh my god สวัสดีครับทุกคน วันนี้นี่เราก็จะมาค้นหาตามหาของเล่นกันอีกแล้วนะครับ นี่เลย วันนี้ เราอยู่กันที่สวนนะครับ อยู่ในสนามวันนี้เรามาตามหาอีกแล้ว โอ้ ตามมาเลยทุกคน ตามพี่มาเลย โอ้ my god ว้าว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  ฮัลโหลว้าวไดโนเสาร์เย่โอ้ T-Rex เจ้า T-Rex ไดโนเสาร์เย่ลงน้ำไปเลย กินน้ำโอเค ว้าวไดโนเสาร์ไป ไปต่อทุกคน ตามหาว้าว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 นี่มันเสือนี่ว่าว้าว tiger ว้าวเย่ oh my god เย่โอเคว้าวว้าวเจออีกแล้วตายสิโอ้เจ้าวัวกระทิงลงน้ำเฮ้เคเคว้าวตายสิทุกคนว้าวโอ้ช้าง elephant ว้าวเย้เฮ้ยโอ้ดีลองลองลองเย้โอ้โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อว้ายไดโนเสาร์อีกแล้วให้ตายสิทุกคนนี่นี่นี่ว้าวว้ายหุยจ้าโอ้ my god นี่โอ้ยว้าวดูปากเขาสิเขาขยับได้ด้วยทุกคนไปเลยเข้ากล่องไปเลยเข้าไปร้องในนี้เลยโอเคไปโอเคไปโอ้โหโอ้โหดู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 เย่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 ไปนี่มันแกะหรือแพะเนี่ยนี่แพะนะครับแบะแบะแบะนี่แพะนะครับว้าวว้าว horse horse ม้า อู้หมามันร้อง กรบกรบกรบ โอเค ว้าวไดโนเสาร์ ว้ายไดโนเสาร์มีไข่ด้วย X โอ้สองฟอง โอเค สุดยอดเลยทุกคน ยาว my god มีอีกไหม โอ้ โอ้โหน้ำท่วมนะ โอ้โหมีปลาฉลามด้วยทุกคน มีปลาฉลามด้วย ว้าว นี่มันฉลามหัวค้อน โอ้ โอเค นี่ โอเคโอเค ว้าว อู้ เย่ เฮลิคอปเตอร์ โอ้เฮลิคอปเตอร์ ว้าว เฮลิคอปเตอร์ อู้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  ว้าวสิงโต สิงโตสีเหลือง นี่ โอเค เย่ ตามมาเลยทุกคน ว้าว เฮ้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  โอ้ โอ้ย ได้สามตัวเลยทุกคน ตายสิ นี่ ไปต่อไปต่อ ว้าว นี่นี่นี่เจออีกแล้วทุกคน โอ้โหแม่วัว แล้วก็กวางเรนเดียร์ ว้าว โอ้มีป้ายด้วยทุกคน นี่ สวยงามมากเลย โอเคโอเค ไป โอ้ คิงคอง คิงคองคิงคอง เจ้าของ วับ โอเค ไดโนเสาร์ เย่ โอ้ my god ว้าว yes โอเคทุกคน โอเคครับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย